กระแสการเข้าซื้อหุ้นเพื่อควบรวมกิจการเพื่อความอยู่รอดมีให้เห็นอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะในวงการแฟชั่นยักษ์ใหญ่ของโลกอย่างก่อนหน้านี้ค่ะหลุยส์วิตตองนะคะก็ได้เข้าซื้อหุ้นในส่วนของห้องเสื้อเพิ่มจากแบรนด์คริสเตียนดิออร์และล่าสุดนะคะก็เป็นคิวของ2แบรนด์กระเป๋ายักษ์ใหญ่ของสหรัฐโค้ชที่เข้าซื้อกิจการของ Kate Spade ค่ะ แม้ว่าทั้งโค้ชและ Kate Spade นะคะจะมีสินค้าที่หลากหลายทั้งเสื้อผ้าและ accessory ต่างๆ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าสิ่งที่เป็นสินค้าหลักและเป็นตัวทำเงินให้กับทั้งสองแบรนด์ก็คือกระเป๋านั่นเอง แต่ทั้งสองแบรนด์ก็มีฐานลูกค้าเดิมที่ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ Kate Spade เนี่ยเป็นขวัญใจของคนวัย millennial หรือวัย 20 ต้นๆ ไปจนถึง 30 กลางๆ โดยการสำรวจพบว่า 2 ใน 3 คนของคนวัยนี้จะเป็นเจ้าของกระเป๋า Kate Spade ด้วยภาพลักษณ์ของกระเป๋าที่มีขนาดไม่ใหญ่ดูทันสมัย สีสันสวยงาม ซึ่งวัย millennial กำลังกลายเป็นผู้ที่มีกำลังซื้อสำคัญในยุคต่อไปอีกด้วยต่างจากโค้ชค่ะที่เป็นขวัญใจของกลุ่มคนวัยทำงานที่สูงวัยกว่า และมีความเป็นผู้ใหญ่ดูเคร่งขรึมกว่ากลุ่มลูกค้าของ Kate Spade และมีผู้บริโภคเพียงแค่ 10% เท่านั้นที่ซื้อสินค้าของทั้งสองแบรนด์ นั่นก็หมายความว่าคนที่ชอบโค้ชส่วนใหญ่จะไม่ซื้อ Kate Spade ส่วนคนที่เป็นแฟนประจำของ Kate Spade ก็จะไม่ซื้อสินค้าของโค้ชเช่นกัน ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะกลายเป็นจุดสำคัญนะคะที่ทำให้โค้ชตัดสินใจเข้าซื้อกิจการของ Kate Spade เพราะโค้ชกำลังอยู่ระหว่างการปรับเปลี่ยนการบริหารงานครั้งใหญ่ รับมือกับปัจจัยลบที่ดูท่าจะไม่ส่งผลดีกับธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นยอดค้าปลีกในห้างสรรพสินค้าที่ลดลง เพราะผู้บริโภคหันไปช็อปออนไลน์มากขึ้น ขณะที่แนวโน้มยอดขายกระเป๋าแบรนด์เนมทั่วโลกก็ชะลอตัวลงไปด้วย โดยกระเป๋าแบรนด์หรูในสหรัฐก็ได้รับผลกระทบจากการแข่งค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐด้วยก่อนหน้านี้นะคะโค้ชได้ปรับกลยุทธ์การขายไปแล้วหลายอย่างทีเดียวค่ะ ทั้งการทำให้ภาพลักษณ์ของโค้ชดูแพงขึ้นกว่าเดิม ถอนสินค้าออกจากชั้นวางขายในห้างสรรพสินค้า 250 แห่งทั่วสหรัฐ และหันมาทำตลาดออนไลน์มากขึ้น และนอกจากจะใช้เงิน 2,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 83,000 ล้านบาท เข้าซื้อกิจการของ Kate Spade แล้ว โค้ชยังมีแผนที่จะเข้าซื้อกิจการของเบอร์เบอรี่และจิมมี่ชูเพื่อเสริมให้กิจการของโค้ชมีความหลากหลายโดยหวังนะคะว่าจะใช้ Kate Spade นี่แหละเป็นตัวเจาะตลาดในต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคเอเชีย การทำให้ธุรกิจของตนมีสินค้าที่หลากหลายนะคะถือว่าเป็นกลยุทธ์สำคัญค่ะสำหรับบรรดาวงการแฟชั่นในยุคนี้นะคะเพราะว่าความต้องการของผู้บริโภคหลากหลายทีเดียว แล้วก็ดูเหมือนว่าต่างวัยความต้องการก็จะต่างกันนะคะ ดังนั้นก็ถือว่าเราคงได้เห็นการควบรวมกิจการหรือว่าการซื้อหุ้นของวงการแฟชั่นอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะ